สวัสดีค่ะ ลูกอีสานพาเพลิน ชาแนลนะคะ มื้อนี้ก็สิพามาเบิ่งวิธีการก้อยหอยหวานนะคะเนาะ ก้อยหอยหวาน เป็นอาหารประยุกต์นะคะเนาะ ปกติทางอีสานเฮาก็สิเป็นหอยโข่งหรือไม่ก็หอยเชอรี่ค่ะ แต่มื้อนี้ลูกอีสานพาเพลินสิมาเฮ็ดเป็นก้อยหอยหวานค่ะ มาเบิ่งวิธีทำกันเลยค่ะ ค่ะ ขั้นตอนลวกหอยนะคะ ก็ตั้งน้ำให้เดือด ใส่ตะไคร้ใบมะกรูดค่ะ น้ำเดือดแล้วก็เอาหอยหวานลงนะคะ ลงลวก ตัวนี้จะลวกประมาณ 5 นาทีนะคะ สังเกตว่าฝามันจะหลุดออกนะคะ พอฝาหลุดออกแล้วเราก็ตักขึ้น พอตักขึ้นนะคะ เราก็จะเอาหอยไปแกะเอาเฉพาะหัวนะคะ เพื่อสิไปก้อยในขั้นตอนต่อไปค่ะ ค่ะ เราต้มหอยแล้ว เราก็มาแกะหัวหอยออกเป็นชิ้นๆ เด้อค่ะเด้อ ค่ะ มาดูวิธีการปรุงค่ะ ค่ะ ใส่น้ำปลาร้าหน่อยหนึ่งค่ะ ผงชูรส ข้าวคั่วค่ะ ข้าวคั่วนี่ประมาณ 2 ช้อนโต๊ะนะคะ พริกป่นตามชอบค่ะ มักเผ็ด บ่เผ็ด พริกนี่ประมาณ 1 ช้อนค่ะ ตามด้วยน้ำบักนาวนะคะ น้ำมะนาวนี่ประมาณลูกหนึ่งก่อนค่ะ ตามด้วยต้นหอมผักชีสะระแหน่ค่ะ ที่เราหั่นมาเรียบร้อยแล้ว น้ำปลาใส่นิดนึงค่ะ คนให้เข้ากันเนาะค่ะเนาะ อันนี้สิเป็นก้อยหอยหวานนะคะเด้อ เมนูประยุกต์ค่ะ ปกติแล้วทางบ้านเฮาสิเป็นหอยโข่ง หอยนาเด้อค่ะ หรือไม่ก็หอยเชอรี่ แต่นี่เฮาเอาหอยหวานมาประยุกต์เป็นก้อยหอยหวานนะคะเนาะ ค่ะ พอคนอันนี้เข้ากันแล้วก็สิชิมรสค่ะ นี่ค่ะ หน้าตาออกมาก็จะประมาณนี้ มักส้มมักเผ็ดก็ปรุงได้ตามชอบเลยค่ะ ค่ะ เมื่อเฮาคนส่วนผสมเข้ากันแล้วก็เป็นอันเสร็จเนาะค่ะเนาะ ชิมรสได้รสชาติตามที่เราต้องการแล้วก็เสร็จพร้อมเสิร์ฟค่ะ ค่ะ สำหรับคลิปก้อยหอยหวาน ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ